สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาเที่ยวหัวหินนะคะ แล้วเราก็มาทานอาหาร Spanish กันค่ะที่นี่ร้านนี้ถ้าอ่านออกเสียงผิดอย่างไรขออภัยด้วยนะคะ La Terrasse นะคะ ก็ไม่แน่ใจออกเสียงผิดไหมนะคะ
อุ้ยเจอพนักงานต้อนรับสองคนน่ารักมากเลยเมียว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 ร้านเปิดไหมคะวันนี้เด็กๆ
ค่ะก็หลังจากทักทายพนักงานต้อนรับสองตัวเป็นเจ้าแมวอันแสนน่ารักนะคะ เราก็เดินเข้ามาข้างในร้านกันเลยค่ะ เรามาเร็วหน่อยนะ มาถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ยังไม่มีคนเลย เราก็เดินมาถ่ายวิวระหว่างรออาหารนะคะ คือจะบอกว่าสั่งอาหารไปแล้ว ตอนนี้รออาหารอยู่นะคะ สั่งไปแค่สี่จานเองมาแล้วค่ะ ค่ะจานนี้จะเป็น กุ้งย่างสไตล์ Spanish นะคะ แล้วก็จานถัดไปจะเป็นมะเขือเทศมอสซาเรลล่าชีสค่ะ อร่อยมากเลย pesto sauce นะคะ จานนี้จะเป็นหมึกชุบแป้งทอดหรือ calamari นั่นแหละค่ะ จะบอกว่า dipping เขาอร่อยมากๆเลยนะ แล้วก็จะมี meatball ค่ะ ทุกจานอร่อยมากนะคะ ทานเสร็จแล้วเราก็เดินชมวิวตรงที่ระเบียงกันต่อนะคะ ถ่ายรูปบรรยากาศสวยๆ ก่อนที่จะกลับไปที่โรงแรมค่ะ ขอแนะนำเลยนะ บอกก่อนถ้าสำหรับใครที่ชอบอาหารนานาชาตินะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมาทานอาหารสเปนนะคะ อร่อยเลยค่ะ รสชาติไม่น่าเบื่อไม่เลี่ยนนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ